ขูดมะพร้าวหน่อย
อ่าเห็นไหม เอ้น้อง สวัสดีครับน้องก่อน ลูกอยากกินเคฟไหมเดี๋ยวแม่มาซื้อให้เนาะ มีเคฟด้วยนะลูกเคฟก็มีเดี๋ยวเรามาซื้อเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ
นี่
้
มันก็เป็นตา
มันมองไม่ทันเลย
กำอยู่แม่
แล้วจระเข้
ไหน
จระเข้
บ้าไม่ใช่ลูกไม้
เออใช่ขอนไม้
ขอนไม้
ไม่แต่งกินนะ
อืม
นี่
ว้าเมียวเมียวเมียว
ไม่เอา ไม่เอา
อ่าดูคุณตาขายก๋วยเตี๋ยว เห็นไหมพี่สาวขายก๋วยเตี๋ยว
โอเค
เด็กๆเยอะแยะเลย แม่คนขายผักขายไม้กันนะ อืม เห็นไหมโอ้มีน้องด้วยเห็นไหมมีน้องด้วยมีน้องแอร์ตัวเห็นเนาะ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ อันนี้เก็บขยะด้วยเห็นไหม
ไม่ อืม
อุ้ยมีปลาด้วยลูก นี่ปลา อ่ะไปยืนถ่ายรูปไป
ไม่อยากเอา
นี่ตรงนี้แม่แม่ถ่ายรูปให้
ไม่อยากเอา
อ๋อ นี่ไงนีโม่เอาไหมนีโม่เอาไหมถ่ายรูปกับนีโม่ไหม เนี่ย เนี่ยนีโม่เนี่ยเอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอไม่เอานีโม่เหรอ
ไม่เอา
นี่ไงไปเดินเดินดูนี่ป่ะ ไปเดินดูท่าเรือ
เราเราเราอยากไปดูเด็กๆ
อ่าดูเด็กๆเล่นน้ำป่ะ โอ้ดอกไม้สวยจังเลยลูก
ว่าแม่อ้อยไปไปเอามันมา
โอ้นกนก นก เห็นไหม
เป็นยาด้วยนะ
เอากี่ปลา
มันเป็นยาได้เป็นยาอยู่
นกกินปลา
เออนกกินปลา
แต่มีใครกินออกแค่ว่าอย่างนี้งามงาม
เออ เอาแม่ยืนรอเดี๋ยวถ่ายรูปฮะ
มาแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงตกน้ำนะ
มามามา
อ่ะหนึ่งสอง
ยายนี่ตามยายนี่
หนึ่งสองสาม เนี่ย นกกินปลา
น้ำหอมเนี่ย บ้านเรือนแพ
ค่ะ
ถ่ายรูปเลยการ์ตูนเลย
ไปนั่งกับน้องการ์ตูนไหม ไม่อยากเอา
ต้องลงเดี๋ยวตก
เออลงลง
นี่ไงเด็กๆเล่นน้ำ
พอเขาเล่นเนี่ยนะ
นี่เห็นไหม
ตุ้มตุ้มตุ้ม
อ่าเด็กๆเล่นน้ำมาบุ้มว้า
หาหาแซ่บละ
หันหันขึ้นมายัง ไหนขึ้นมาไหนอยู่นี่โผล่นี่แล้ว โผล่มานี่แล้ว
มันลึกเหมือนกันนะ นั่น
นั่น
ตกแล้วน่ะ
ไม่เป็นค่ะ
ลึกไหมเนี่ย
<laughs> อยู่บนเขา
อืม โอ้สี่ห้าเมตร
แล้วเขาตกไปนี่เขาตายแน่
เด็กเขาเก่งเลยเนาะ
เพราะว่าเกิดมากับน้ำเนาะ
แม่อ้อยลงไปทำไม
เกิดมาอยู่กับน้ำ
นี่ไง แม่จะถ่ายรูป อ่ะไอติม เดี๋ยวถ่ายรูปให้